อืมซุปเปอร์
ก็คือเพื่อนเพิ่งไปใส่อะไรวะเรียกว่าไงใส่เหล็กนะคะ
ไปสกาวะละมัว
<laughs> ใช่ต้าฮัทนะคะ วันนี้ต้ามาร้านชาบูที่
ยะลาค่ะเอ้มากินิกุ
ร้าน มากินิกุนะคะ
มากินิกุ
แล้วก็มาเปิดบวชค่ะ นะคะต้าก็คือชอบมาร้านนี้มากจะบอกว่าบริการดีมากๆ แล้วก็ที่สำคัญคืออาหารพรีเมียมมาก ไปค่ะ ชื่อต้า
Adik tak สี่คนนี่ล่ะ
เดี๋ยว
อ่าได้
ก็คือได้โต๊ะสิบนะคะ อยู่ไหนอะ Tahug gitu ya. เต็มมาก เต็มทุกโต๊ะ
อยากกินเนื้อนะคะ
รสชาติเป็นยังไงคะ
The best ค่ะ มามาต้องมา Mantap nasi.
อร่อยดูน้ำจิ้มของเรานะคะ
Kita kong saja. Mau kan
แถม
Hmm, super.
ก็คือเพื่อนเพิ่งไปใส่อะไรวะเรียกว่าไงใส่เหล็กนะคะ
Bahasa kawat lemu ah. เพื่อนก็เยอะมากินชาบู
Susah pakai kawak pakai. Cabut tu. อร่อย
อืมอร่อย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 
Mana? ไปไปปะ
ฮะ Kabar aku kulit cuy.
Tak apa. Boleh pergi. Hmm.
The best.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ni tak selalu.
อืม อร่อยค่ะ
Tahu, tak ulang lagi puyuh. Kita lagi lagi lah Pak.
เวลาเราพี่ครับปะ
Sisik, ke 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 welang masuk. Habis sebab ya satu seri lah kuang eh.
Mana ha?
Dan kalau kena baris kita kena kesuk lah. Ya baris seri lah kau. Tu makan lu.
นี่ ก็คือแบบถือตะเกียบไม่เป็นนะคะ
Pada di rumah tengah tangan, mari sini makan guna nyanyi.
Dia nak makan secara nangis dah.
Deh.
Dah ada kita makan sudu dulu. Malu tembak.
Yo, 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 yo mari moku yang tengah tangan tu tolong rumah tengah tangan no. Ya tak pandai.
Cek makan lama mak ni alah makan makan. Tu kita.
Kau ni ha, ni kau ke rumit ni, dia rebus, ada dia rebus tak lah. Dia bakar.
Hei, kita telur lendeng.
อร่อยมาก
Weh.
เบคอน
Sampai ah.
เบคอนนะคะทุกคนแม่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 
อร่อยดูอร่อยดู
อืมพอดูมั่วแม่ซื้อมากินกันลูกชิ้นก็tiga koi, sini ke เบคอนนะya habis. Ibu asal kelen apa dah.
กินต่อ ดอกเดาโกลีก็เด็ก
อืม
ดู อร่อยแบบ อร่อยจนน้ำลายไหลนะคะ มันคืออะไรคะ
เบ มันคือตลอนน้ำปูนะคะ ดูมอสายดูอาดอดเบนี่แหละลูกชิงเราลูกชิงแก่วัวโกะ นี่ลูกชิงน้ำปูนี่เราใส่ได้สลับเปาอะไรมาเงี้ยลูกชิงสลับเปานะคะ
อ่ะลองแกลองแก
ขอลูมากระตักติ๊บกระตักติ๊บ ดีเจอลูยังตัด ดู
Dia tangis tak lah.
แล้วก็แบบนี้นะคะ
อืม
พิเศษค่ะ
รสชาติรสชาติ
อร่อยมาก
อื
อืม
ม ได้แล้วได้
อร่อย
อืม อร่อย
เคเคตามนั้นแหละนะ แล้วก็เราก็จะปิดคลิปแล้วนะคะ บ๊ายบาย อี พี หน้าต้าจะพาทุกคนไปไหนนั้นก็รอติดตามตอนต่อไปนะคะ
Gitu.
บ๊ายบาย
Bukit.
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายตลาด
ไปจากกู
ระหว่างรอเพื่อนละหมาดเราก็แบบย่างเนื้อพังๆเนาะ ย่างเนื้อให้เพื่อน อันนี้คือแบบเนื้อใบพายมั้ง จะบอกว่าชอบร้านไมกินิกุมาก ต้าให้สิบเต็มสิบเลยอะ เพราะว่าพนักงานอะต้อนรับอย่างดีมาก แล้วก็ คุ้มนะ รู้สึกว่าแบบ สามร้อยเก้าสิบเก้า คุ้ม เค้กแต่ละอย่างคือพรีเมียมมาก ทุกอย่างคือพรีเมียมอะ ถ้าแบบถ้าร้านไหนที่แบบบริการดี ทุกอย่างก็จะโอเคไปหมดเลย จริงๆนะ